โอเค ภารกิจนี้เราเดินต่อนะครับ เพื่อที่จะไปสอยเพกากันนะครับ ดูครับต้นอยู่ตรงนู้นครับผม เดินไปเรื่อยๆนี่คือป่าข้าวโพดนะครับผม เจ้าเงาะพามาชมป่าข้าวโพดที่สวยงามนะครับ มีทั้งต้นเล็กและก็ต้นใหญ่ ข้าวโพดสวยงามมาก วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวครับผม เจ้าเงาะพาเพื่อนๆมาชมป่าข้าวโพดกันนะครับ ตามเจ้าเงาะไปเลยครับ พากันมาชมป่าข้าวโพดนะครับ เราจะไปดูเพกากันว่าจะได้หรือเปล่าครับผม ต้นเพกาก็สูงมากเลยนะครับ เราจะได้กันไหมลุ้นลุ้นครับผม ลุ้นเลยครับลุ้นลุ้นครับ เดินตามเจ้าเงาะมาเลยครับผม สุดยอดของความร้อน ดูที่ว่าเราจะได้กันไหม หรือว่ามันจะแก่หมดแล้วครับผม ไป เดินตามคลองนี้ไปเลยครับ เดินกันไป ลัดเลาะกันไปตามคลองตามทุ่งหญ้าป่าของข้าวโพด อันนี้ผักนะครับ อันนี้ผักอะไรเอ่ย อันนี้คือผักกวางตุ้งนะครับผม ผักกวางตุ้ง สวยงามมากเลยครับ เราไปขอยเพกากันต่อนะครับผม ตามผมมาเลยครับ นี่คือลูกเพกานะครับ เราจะสอยตรงนี้กันนะครับ โอเค เรามาเริ่มภารกิจกันเลยครับผม คลิปนี้เราจะสอยเพกากันนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อด้วยคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ